สวัสดีกันทุกคนนะครับวันนี้นะครับเราจะมากินไก่ทอด seoul chon นะครับ อันนี้ครับก็จะเป็นไก่ทอดซอส Hot Devil Dip นะครับ อันนี้ครับก็จะเป็นซอสเผ็ดนะครับ และรองลงมาก็จะเป็นซอส garlic นะครับ garlic ก็จะไม่ค่อยออกเผ็ดอะไรมาก และอันนี้ก็จะเป็นซอส ranch นะครับ วันนี้ครับเราจะมากินกันเลยนะครับ นี่ครับ เราจะเอาอันนี้นะครับ ไก่ทอดอันนี้ครับจุ่มกับซอส เราจะมาชิมแต่ละซอสกันนะครับ เราจะชิมซอส Devil Dip ก่อนนะครับ เนี่ยครับ ออกเผ็ดอยู่นะครับ เอาไว้เป็นซอส การ์ลิกนะคะ Garlic ก็จะเบาลงมาหน่อยนะครับ ต่อไปเป็นซอส ranch นะครับ เนี่ยครับซอส ranch เขาใส่ขนมปังมาให้ด้วยนะครับ เราจะลองชิมตัวนักเก็ตดูนะครับ นี่จะซอสแต่ละแบบครับ ตอนนี้จะเป็นซอสที่เผ็ดที่สุดนะครับ อันนี้ก็จะไม่ออกเผ็ดอะไรครับ นะครับ ออกเหมือนชีสแล้วชีสนะครับ อันนี้ครับก็จะเหมือน ออกเหมือน sour cream นะครับ อันนี้ครับเราจะมาชิมกันนะครับ หืม กรอบมากเลยนะครับ นะครับ ออกไปเดี๋ยวเราจะชิมไออันนี้เลยนะครับ รวมแล้วที่ผมชอบ ผมชอบซอสอันนี้นะครับ ต่อไปเราจะลองอันนี้กันดูนะครับ ลองกัดกระเป๋าก่อนนะครับ หืม กรอบมากเลยนะครับ เอาละครับ อันนี้ครับผมขอไปกินต่อแล้วครับ เพราะว่าเผ็ดมากเลยนะครับ อย่าลืมติดตามแบรนด์อันนี้นะครับ seoul chon ด้วยนะครับ ไก่ทอดอร่อยมากเลยนะครับ สำหรับวันนี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไปกินต่อแล้วครับ บ๊ายบาย